สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง กลับมาแต่จำพาสปอร์ตรถเนาะ กลับมาแต่ต่อพาสปอร์ตรถอยู่ด่านวังเต่านะครับ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับพี่น้องเขามาฮอด ปากเซ่เนาะ พอดีเกิดปัญหานิดหน่อยครับ อยู่อยู่ด่านเนาะกะเคลียร์ จบนะครับ มันก็เลยใช้เวลาโดนแน่นะครับก็เลย ว่ามาฮอดเซ่แล้วนะครับก็สิเอาผ้าไปซักครับพี่น้อง เอาผ้าไปส่งร้านนะครับ เอิ้งว่ายามมื้อแลงมันสิได้บ่นะครับเพราะว่าห้ามมื้ออื่นไปธุระ อ่านอกเซ่นะครับนอกปากเซ่เนาะ ก็สิเอาไปมื้อแลงนะครับก็สินัดเขารับมื้อแลงเอาผ้าไปส่งร้าน ที่เคยส่งครับพี่น้องลุงกับป้าเพิ่นส่งเนาะ อยู่ลาวนี่พี่น้องอ่าเขาเจ้าซักผ้าเขาเจ้า อ่าซักเป็นกิโลนะครับหมายความว่าเขาจะเอาผ้าเฮาไปสั่งเป็นกิโลแล้วก็เขาเจ้าก็คิดเงินนะครับ จะต่างกันจากอยู่ไทยเนาะผมบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยน่ะมันมีแบบอื่นบ่แต่ว่าอยู่ไทยน่ะก็คือถ้าเอาผ้าไปส่งร้านน่ะ เขาจะคิดเป็นโตนะครับพี่น้อง ซักรีดก็คือตัวละแปดบาทเนาะสมัยแต่ห้าปีที่แล้วนะครับผมเฮ็ดงานอยู่ แถว ชลบุรีศรีราชาศรีราชาศรีราชานั่นแหละครับระยองเนาะกับประมาณตัวละแปดบาทซักรีดนะครับ สองสองอ่าเทิงซักเทิงรีดนะครับเขาเจ้าคิดตัวละแปดบาทนะครับเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่าแขนสั้นแขนยาวเขาเจ้าก็คิดตัวละแปดบาทขาส่งขายาวก็เขาเจ้าก็คิดตัวละแปดเนาะเหมารวมเลยนะครับยืนแต่ว่าอยู่ลาวเนี่ยเขาเจ้าคิดเป็นกิโลนะครับ และที่นี่ตอนนี้อยู่ไทยเนาะเขาเจ้าก็มีเป็นแบบอันไหนแล้วพี่น้องซักอบรีดเนาะซักอบนะครับอยู่ร้านเลยนะครับ ใส่ใส่เหรียญไปแลกเงินอยู่เหรียญร้านนะครับอ่าหยอดเหรียญเลยแล้วก็ซักแล้วก็อบเอาเองเนาะ แต่ว่าอยู่นี่บ่ทันได้มีพี่น้องร้านซักอบสิมาเปิดซะบ่เนาะร้านซักอบเนี่ย มีแค่ซักร้านซักรีดนะครับธรรมดานะครับคือบ้านเฮาสมัยก่อน ปะไปเบิ่งว่ามันสิโลละจักบาทพี่น้องแต่ว่าลุงกับป้าเพิ่นส่งซักผมก็บ่ได้ถามจักเทื่อดอกว่าโลจักบาทเนาะไปเบิ่งกันครับว่า มันสิโลละเท่าใดนะครับอยู่ข้างตลาดปากเซ่หรือข้างตลาดดาวเรืองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังข้ามสะพานพี่น้องปะ <sighs> แต่ละมื้อแต่ละเด <laughs> เดี๋ยวว่ามาแลงว่าสิเอา รถไปล้างอยู่ถ้าว่างนะครับพี่น้อง ผมอยากล้างรถอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ไปไสแบบอ่าง่ายๆแหละเนาะป้ากับลุงเพิ่นก็สิอยู่แต่ในเมืองเบิ่งบ่ซั่นว่า เพิ่นสิออกไปข้างนอกอีกบ่นะครับหม้องที่มันมีขี้ไงขี้เหงื่อหลายๆเนาะ ผมจั่งสิล้างเทื่อเดียวครับพี่น้องผมจั่งสิเคลียร์ทีเดียวเนาะ รถมันมนแห้งพี่น้องเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งลงรถน่ะ อยากล้างแห้งตอนนี้เบิ่งกระจกที่ล่ะพี่น้อง งามขนาด ข้าม สะพาน เข้าปากเซครับ <coughs> ถ่ายเบิ่งเทิงไปเทิงกลับเนาะ จักสิถ่ายหยัง มือมือก็ขี่แตรถ <laughs> กับ ลงจากรถแน่นิดหน่อยครับ ก็ เบิ่งไปตามถ่ายไปตามกระเยื่อนะครับ พี่น้องก็อุตส่าห์เบิ่งเอาเนาะ <laughs> เปิดทีมก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ซอยให้มีรายได้นะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไป พ้อกันอยู่ร้านซักรีดครับว่ามันสิโลละเท่าใดนะครับ อ่าเขาเจ้าเปิด มาเช้าไปสิบโมงเก้าโมงกว่าเขาเจ้าทันได้เปิดน้ำพุเนาะ กลับมาเขาเจ้าเปิดแล้ว ร้านซักรีดก็สิอยู่ ฝั่งข้างหน้าตลาดเนาะ ตรงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ผู้ใดมาปากเซอยากซักผ้าเนาะกะร้านนี้ก็โอเคครับพี่น้อง พอซัก เขาเจ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้นำนะครับ เขาเจ้าบ่ได้อบเด้อพี่น้องตากแดดเอา แดดปากเซนี่เผาเป็นเผา <laughs> ตากแดดก็ดีกันครับพี่น้องมันมันก็ดีกว่าอบที่ว่าอบมัน มันเฮ็ดให้ผ้าหดเด้พี่น้อง ถ้าเป็นผ้าอีกแบบนึงเนาะถ้าอบหลายมันก็บ่ดีครับผ้า มันก็เฮ็ดให้ผ้าหด ตากแดดหลายก็บ่ดีสีก็ซีดเนาะ มีแต่อ่อนพอดีพอดีล่ะ บางผ้ามันก็ถูกบ่ถูกเนาะ มันก็มีคุณสมบัติต่างกันเลย นี่ก็ตรงมาเรื่อยๆพี่น้อง ตรงมาเข้า นี่ก็เป็นซอย อ่าเข้าหอพัก ไปไปหอพักบ่าวคำศรีบ่าวอาก่อยเนาะ นี่ครับซอยนี่ เลยมาอีกครับ นี่มันสิอยู่ตรงข้ามกับหมาดนี่ครับ หมาดจีนเนี่ย ก็ตรงมาอีกจักหน่อยครับ นี่ร้านเพิ่นอยู่นี่ครับอยู่กกคูน มีร้านน้ำอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันสิจักบาทครับโอ้ยจักกีบเนาะ เอาผ้าก่อนครับ ซักผ้านะครับ ได้มาแลงบ่ มาแลงปิดจักโมงครับ
แรกเจ็ดโมง
อ่าเจ็ดโมงมาเอาก็ได้ครับ
เบิ่งมีมีตัวหนาๆอยู่บ่ ตัวหนาหนาๆหลายๆสิบ่อยากคักปานใด เจ็ดโมงจังมาเอาเบิ่งก็เด้อติดของเจ็ดโมงเด้อ แรกมาเอาลวน เอาด่วน
โลเท่าใดครับ
เดี๋ยวด่วนโลเช้าพัน เอาธรรมดาสามหมื่นที่หาพัน สามโลเต็มจุด หกสิบพันเบิด
หกสิบพันเนาะ เอาด่วนธรรมดาโลสิบห้ายังก็
มาต่อคนไทยเห็นบ่
โดย
เจ็ดโมงเดี๋ยวมาเอา
ธรรมดาโลสิบห้าเนาะ
เมนสามหมื่นก็หาหมื่นมาโลที่หาเอามือแรกหรือบอกเป็นโลสาม
โดย ธรรมดาโลสิบห้าเนาะสามมื้อถึงห้ามื้อ อันนี้มันเอาด่วนโลละซาวนะครับ ก็ประมาณโลสามสิบบาท ซาวพันหกสิบหกสิบเท่าใดวะ โดย
ได้เดี๋ยว
หกสิบพัน
เจ็ดโมงมาเอาโล
โดยโดยโดยขอบใจนะ
ไปคือกัน
พี่น้อง ครับพี่น้องเฮาก็เอาไปซักแล้วเนาะ ทั้งเบิดก็สามกิโลพอดีนะครับ ราคาโลละซาว กะทั้งเบิดถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ หกสิบห้าพันกะ ประมาณ โอ้ยหกสิบพันกับประมาณเก้าสิบห้าบาทครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาด่วนนะครับ ตอนนี้ผม เอามาร้านบ่ายโมงครึ่งนะครับ เพิ่นปิดร้านอ่าทุ่มหนึ่งหรือว่าเจ็ดโมงเจ็ด พี เอ็ม นะครับ เซเว่น พี เอ็ม เพิ่นว่ามาเอาตอนเจ็ดโมงก็ได้หรือว่าหกโมงก็ได้เนาะ อันนี้ในกรณีที่เอาด่วนได้พี่น้อง ราคาธรรมดาก็โลละสิบห้าพัน ก็ประมาณเศร้าบาทเนาะ โลหนึ่ง ผมก็โอเคนะครับพี่น้องเก้าสิบห้าบาท สามโลพุ่น ผ้าผมหลายเนาะเสื้อผมก็โตใหญ่นำกางเกงผมก็โตใหญ่นำ มีส่งขายาวสองโต แล้วก็ส่งขาสั้นสี่ห้าโตนะครับแล้วก็เสื้อ ก็โอเคครับพี่น้องเก้าสิบห้าบาทซัก ซักแล้วก็ซักอย่างเดียวนะครับซักตาก โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไป หาลุงก่อนครับคือสิบ่ได้ล้างดอกรถเพราะว่าเพื่อเราไปหม่องอื่นนำเนาะไป พี่น้องตัดภาพมาแค่ฮอดปากเซ่แล้วเนาะ เอาโอ้ยฮอดตลาดสบายดีฮอดปากเซ่ตั้งแต่เอาผ้าไปซักพุ่นละ ตลาดนี้เห็นดูแต่ว่าบ่เคยแวะจักเทื่อเนาะ พาลุงกับป้ามาซื้อบักไม้ ไปยามพี่น้องเนาะ พี่น้องอยู่ในปากเซ่อยู่หลัก หลักเจ็ดครับ หูจั่งสิซื้อตะหนาบอกแล้วตะหนาด้านดีกว่าถ้าสิเอาบักไม้เนาะ
เอาไปกิน เอาต้องหน่อยหนึ่งละ อันนั้นอันนี้อันนั้นผม นี่พี่หมอนี่พี่หมอ อันนี้ก็เก็บคนละลูกสองถุง โดยโดย
เปล่าแบบนี้มั้
หวานหวาน
อืม
บ้านแมน อันอันสองถุง
นั่นเด้ลงบักน้ำ ลองเบิ่งบ่ <laughs> ลองเบิ่ง เอาหน่วยสุกเหรอ
มีมีมี
ถามแม่ค้าเบิ่งหวานบ่
บ้านเด็ก
นั่น <laughs> ถ้าแม่ค้าว่าหวานเอาเลย แม่ค้าเพิ่นให้ซิมเบิ่งก่อน
มันก็แบบนี้แหละนี่
ลุง Enough?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค ใช่ละ ซิมเบิ่งลุง
แบบขาดแล้วก็มันจุก ที่ท้อง
แต่ว่าผมว่ามันเป็นตาหวานนะ ถ้าหวานเพิ่นสิซื้อไปกินกับข้าวนะแม่
มันก็ได้ซ้ำนั่นแหละ เพราะว่า
ก็
อันแม่นย่างมันแท้มันสิแห้งแซ่บ นี่มันบ่แม่นย่างมัน
โอ้ยมันหวานแล้ว หวานแล้ว อืม
โอเค
ซื้อเลยลุง
หวานกับบ่หวาน
เอาเอาตัวนั้นนะ
สามสิบห้า หักออกบ่
เอาหน่วยปาดได้บ่แม่
อย่าหักหรอก
บ่
บ่อ๋อหน่วยซิม เอาหน่วยนี่ละ
แม่นหน่วยนี้มันบ่งาม
อ๋อเพิ่น
เด้
คือกันเป็นบ่ตัวนี้ก็ว่าคือกัน
แม่นคือกัน
โอเค
หวานดีพี่น้องฉ่ำดีพร้อม น้ำลาย
Buy any watermelon.
ฮะ
Buy any หวานดี
หวานดี
หวานเหรอ
หวาน
โอเคโอ้อันนี้ข่อยใจเอง เอาแล้วเอาแล้วคนในใจแล้วใจแล้ว
ไข่ใหญ่ กินกับปลา
อยู่บ้านเฮาคือบ่มีนะบ่าว
ก้อยเป็ดเด้อพี่น้อง
บ่บ่มีบ่มีแต่มีแต่อยู่เป็น
อ่ะมันมันมา
อ๋
ของ
จากไส
อ
ของไม่ได้ไต่
อ้าว มันไป
อ่ะเดี๋ยว
คมบ่ขึ้น
ใช่
สม
บ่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 แบบ
ลุงซิมเหมือน
ขึ้นน้อยๆหนึ่ง ขึ้นน้อยๆหนึ่งพอดีกินนะ
อ้าว
ดอกไข่
อ้าวบ่เคยเห็นเนี่ย
ดอกไข่ ยำเบิ่งก็ได้
อือฮึ
กินกับกินกับลาบป้าแซ่บสุด
เออ เอาไปเฮ็ดมื้อใดเอาบ่เฮ็ดเอาไปเอิ้นบ่
บ่ได้เหรอ
อืม
ขึ้น
ขึ้นว่ะ
โอ้ขึ้นมันกินมัน
เออกินกินอย่างนี้นี่
มันเป็นกินเฉพาะ
กิน
กินแห้ง
แห้งว่ะเบิ่ง
ผู้บ่มักบ่มักคือว่าได้
ขม ขมอยู่มันอะหืนอันนั้นกินมันเขายำแตกนะ
โอ้ย
อืม
โอ้บักคำกินวะ อันนี้
กินกินบ่ค่อยกิน
เรียกปลาให้แขก
บ่ค่อยกินลาบป้าแห้งแซ่บ
จะเคยกินบ่
บ่เคยผมก็เห็นอยู่เขา
ฮะ
มันมัน
เขาขายอยู่ตลาดหลายนะ
เอาต่อซิม
อ่ะ
พอยำไปยำไปมันมันเขามันก่อนนะ
โอ้
เอา
มันต้องมีแต่มัน
กินกับก้อย
เดี๋ยวสิ test เบิ่งครับ
แตกมันแตกใช่อืม
อืมแกงมาใหม่เรื่อง
เดี๋ยว test เบิ่งก่อน
เอา
ช่วยสิ
จะซื้อมาแหละ เอาเด็กหน่อยว่ามันกินน้ำหมอ
อือฮึเนี่ยเฮ้ยเป็นอีกแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาเอามันนำ
มา
หลาย
กันเมิดเอากินน้ำกันกินน้ำกันเป็นยัง
ได้มากินน้ำกันได้ อยากจะเมื่อคืน
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อมันเป็นกินมันเป็นเฉพาะของมัน
อยากกินมันบ่
มันต้องไปกินกับอาหารรสจัดจัด
แต่หน่อยแต่ไง
ก็บ่มักกินข้าว
แต่
โอ้เราไปสบาย
ท้อง
มันมังสกยะ
มาเด้อพี่น้องอ่าข้าวท้อง
ข้าวทองนะโอ้จะโคทายลูกว่าเรายังหน่อยยังตั้งซ้ำสองเอาไปเบิ่งการไม่เขา
โอ้
โจ๊กลูกมาผลมา
เป็นจังไดเพชร
โอ้ย
จังไดลง
บ่
ขม
เฮ็ดเพิ่นบ่
แซ่บ
เฮ็ดเพิ่นบ่จัก
ผมผมผม
Very fresh.
แต่ว่าหาก็หาก็อันไหนมันบอกเขาเจ้าหาก็ขามันบอก
อ๋อ สดแห้ง
โอ้ สดแห้งเพิ่นว่า
อร่อย
อันนี้บอกเป็นขาเป็นยิ้ม
บ่ได้ขายซื้อ
แล้วสิตัวเจ้าเห็นหยัง
<laughs>
เอาขายเป็นอีสัก
อืม
มันบ่กินของขาวมัน
ต้มขา
เออ
พอดี
บ่ขามันสิกินได้กินบ่
พอดี พอดีต้นมันหากินมันได้ผู้อื่นขา
อ่ะ ตลาดเขาก็ขาดตลาด
กันยังว่าแม่น
มาเด้
ขาแล้วก็บ่อยากให้ขา
อครับ
ให้ก็เฮ็ดให้ก็ขาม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 า
ไปซื้อขาไปไปจ้างเขาขา
บ่บ่ขาบ่ขานั่ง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 นอนนั่งนอนคอย
นั่งไว้ น้ำมันต์บ่กินน้ำกันมอมอนมากินน้ำมัน
มามอน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มอนมากินนี่
ไปแน่แล้วแน่แนบศอกแล้ว
เบิ่งไปจะได้ได้เท่า
มาพี่ I forgot the
นะคะ
ไปไหมบ่
เอาจะคือบ่จงให้มันก็
คืนจะได้
จงแล้วจงแล้ว
งานจงแล้วจงแล้วจงแล้วเอาเลยเอาเลย
ก็ดำเด็ดไปเด็ดเดีย
เออ
จักโมงมา
นั่นยังเฮ็ดเวียก
เพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่หั่นอยู่โอ้
ยังคนนึง
แปดโมงมื้อนี้
กินน้ำเย็นแล้ว
แล้วผู้นั้นเด้
มันมัน
ไป
ผู้นึงอีกหั่นย่า
ผู้ชายบ่ผู้ชายมือมือกินมือบ่
โอ้
มือบ่
<laughs>
ไป
ใช่
บักอันนั้นเด้บักชายอันเด้ชายมือกินมือ
บักสายมันบ่มา
มาต่ออ่ะ
บ่
มามามา
มือมันอยากมันก็มามือ
โอ้ยแม่มี
กินปะ
บ่อยากมันก็บ่มา
แห้ง
โอ้ยโลกเนาะ
ร่มเย็นดีนะ
โอ้ลมเย็นดี
เฮ็ดได้ลูกเคยบ่
อยากได้ฮะ
นี่
นี่เด้ห่าน
นาน
ป้าแต่เนื้อแต่ไตยังบ่ทันฮอด
แน่บ่
ขายว่าท่านได้ออกเลยเนาะ
ขายยังบ่ได้ออกเอาไหม
ออกมา
ใหญ่ละใหญ่ละใหญ่
ให้อื่น ลูกลูกมาทำใจให้อือให้อื่นเลย
ใหญ่น้ำใหญ่เนาะมันสิตายอะค่ะ
ใหญ่กับสิเป็ดอีสังไปแล้วของ
เอาต่อเอาไหม
เป็นหยัง
ครับ
มามามา
ความมักความแพงกัน
แม่นถึงแล้วนะ
ห่าน
ไปตีหยังดิ
กินเป็นบ่นี่
เป็นครับ
โอ้ย
บ้านก็กินแบบนี้แหละ
คนลาวคือกัน
จังแล้ว
ลาว
บ้าน
เราก็
อุบลคือกัน
ทางลงอะไรบ้านลูกเท่าไรบ้านทางลง
อุบลครับ
อื
เออคนอุบลบ่
เครื่องในครับ
อืมอำเภอเชียงใน
ใช่เลยป่ะ
ใกล้ๆกันนี่แหละ
เครื่องในอีกได้เครื่องใน
เครื่องในปะ
อำเภอเครื่องใน
เครื่อง
เครื่องใน
ใช่เลยป่ะ
เครื่องครับ
โอ้ก็ได้ว่าเครื่องในแบบเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่
บ่แม่นเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่เด้เครื่อง
เครื่องใน
อืมร่มมากขึ้นเยอะ
โน้น้องกินด้วย
บ่คนบ่มีเนาะ
ไงไงไอ้เพิ่นบ่กินน้ำเฮา
ยำแรงมันเนาะ
ตัดภาพมา หลังจากกินข้าวมาเนาะพี่น้อง กินข้าวปลากับลุงก็ยังกินอยู่พุ่นแหล้ว ผมก็มาเอา ผ้านะครับหกโมงกว่าล่ะ มันมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าเพิ่นสิแล้วหรือบ่นะครับ ถ้าเพิ่นบ่ทันได้แล้วก็ เล่นอยู่แถวนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันไกลจากหม้องพักนะครับหม้องพักอยู่หลักเจ็ดเนาะ แว่น รถหรือว่ากระจกรถสิลายแหน่เด้อพี่น้องบ่ทันได้ล้างรถ สิมาเอา <coughs> ไอ้ ผ้าเนาะ ที่เราซักไว้อะครับ เรื่องว่าเพิ่นสิแล้วก่อน เจ็ดโมงบ่นะครับ ทุ่มหนึ่งนั่นแหละ พอจากนี้มาปากเซมันก็จากห้องพักนะครับ ห้องพักผมอยู่หลักเจ็ด ห่างจากปากเซเจ็ดกิโลนะครับ ไป ฮอดแล้วเนาะ ถ้าเพิ่นบ่แล้วก็ท่าเอานะครับ ใส่กะตาดอก ร้านเพิ่นอยู่น่ะ ข้างหน้านี่ก็มีตั่วนี่ ร้านซักรีดอยู่นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังซักผ้าอยู่เนาะ เพราะว่าเรามาเอาก่อนเวลาเนาะเพิ่นนัดเจ็ดโมงตอนนี้ก็ เพิ่ง หกโมงสิบนาทีครับสิบห้านาที ร้านเพิ่น ข้างหลังก็ยาวไปพู้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันโอเคบ่เนาะค่ะ โดย ขอบใจเด้อ
การเมื่อนอนใช่เปล่า
หลักเจ็ด
โอ้แล้วเก็ตคุณหมอโอ้ขอบใจขอบใจจ้ะ
โดย ไกล โดยโดยโดยขอบใจเด้อ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ยตัดคลิป บ่ทันได้แล้ว สิมาปิดคลิปเนาะ เช้านี้กำลังสิเดินทางไปปากซองครับ พาลุงกับป้าไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปนอนปากซองจักมื้อ ก็ว่าสิปิดคลิปมาว่านล่ะพี่น้องไปซักผ้าเนาะซักผ้าอยู่ลาวเขาเจ้าคิดเป็นโลแหละพี่น้อง อยู่พี่น้องว่าคุ้มบ่เนาะ คุ้มบ่ โอ้ยขี้ตาก็ทันได้แกะ อาบน้ำแล้วล่ะ เอาเป็นว่าคุ้มบ่คุ้มก็บอกกันมาพี่น้องแต่ว่าสำสำหรับผมว่าคุ้มอยู่เนาะเพราะว่าอยู่ลาวมันบ่มีอันนั้นน่ะบ่มีซักอบคือบ้านเราเนาะแบบว่าเฮ็ดเอาเองน่ะ เพิ่นก็มีแต่ซักรีดแล้วถิ้มไว้นะ มื้อสองมื้อจั่งไปเอาอะนะ ถ้าแบบนั้นโลละ โลละสิบห้า สิบห้าพันก็ประมาณซาวบาท ซาวน้อยน้อยแต่ว่าอันนี้ซาว ซาวพันก็ประมาณสามสิบบาทนะครับ ผมก็ว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ